ฟังคำตอบชัดๆ เจโตปณิธิเป็นแฟนเต้ยจรินทร์พรหรือเปล่าหลังลือกันให้ทั่ว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวลือที่ได้ลือกันสนั่นหวั่นไหวว่าหวานใจในความลับที่สาวเต้ยจรินทร์พรกำลังซุ่มคบอยู่แต่ไม่เปิดตัวตามคำทักของหมอดูคือเจโตปณิธินักธุรกิจผู้กำกับและนักกีฬาระดับทีมชาติหลังเพจดังเจมอย หนึ่งร้อยแปด ได้เปิดวาร์ปคำใบ้ถึงฝ่ายชายว่าไม่ได้เป็นคนในวงการแต่คนในวงการบันเทิงรู้จักกันดีที่สำคัญเคยเป็นนักกีฬาอีกด้วยเกี่ยวกับเรื่องนี้พี่สาวพี่ชายคนสนิทของสาวเต้ยอย่างเคนธีรเดชและหน่อยบุษกรไม่ไหวโดนถามคำถามใส่เต็มๆซึ่งเจ้าตัวตอบกลับมาสั้นๆว่า อย่าออกจากปากพี่ดีกว่าถ้าเรื่องจริงก็ยินดีเขาน่ารักทั้งคู่เห็นข่าวแล้วเราก็เซอร์ไพรส์รอให้เขาออกมาพูดเองเอ้าแฟนๆยังไงก็รอฟังแบบชัดๆจากปากเต้ยแล้วกันนะจะสำหรับเจโตปณิธิหนุ่มที่ลือกันหึงว่าคือแฟนหนุ่มคนปัจจุบันของเต้ยนั้น เขามีชื่อจริงว่าปณิธินวสมิตวงศ์จบการศึกษาระดับปริญญาโทจากประเทศอังกฤษและไปศึกษาต่อด้าน Interaction Design เนื่องจากสนใจในงานออกแบบและงานวิดีโอมาตั้งแต่เด็กๆปัจจุบันเจโตเป็นผู้ก่อตั้งบริษัท แปดร้อยแปดสิบแปด Creations และเป็นผู้กำกับ โดยกำกับงานมาแล้วหลายต่อหลายชิ้นไม่ว่าจะเป็นโฆษณามิวสิกวิดีโอรวมถึงละครเรียกว่าผลงานแต่ละชิ้นมีเอกลักษณ์โดดเด่นจนกลายเป็นลายเซ็นของเขาเลยก็ว่าได้นอกจากเป็นผู้กำกับแล้วเจโตยังเป็นนักกีฬาไอซ์ฮอกกี้ทีมชาติไทยอีกด้วย โดยเขาและทีมเคยคว้าเหรียญทองเอเชียนวินเทอร์เกมณเมืองซัปโปโรประเทศญี่ปุ่นมาได้เมื่อปี สองพันสิบเก้า เรียบเรียงโดยทีมงาน siamnews